โค้งร้อยศพจังหวัดสงขลา ช่วงปี 2014 ที่ผ่านมา ได้ปรากฏข่าวดังร่ำลือไปทั่ว ที่ชาวบ้านเคยพบเจอกับเรื่องราวสุดผวา ของโค้งร้อยศพอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา โดยความเชื่อที่ว่ามีตัวตายตัวแทน ในช่วงเวลานั้นเรื่องราวนี้ถูกแพร่กระจาย ส่งต่อไปยันหลายหมู่บ้านในอำเภอนาทวี จนชาวบ้านต้องนิมนต์พระมาปัดเป่า เพื่อส่งวิญญาณและสร้างขวัญกำลังใจ โดยจากคำบอกเล่าของชาวบ้านบอกว่า ก่อนเกิดเหตุแต่ละครั้ง สักประมาณ 2-3 วัน จะมีคนเห็นสุนัขสีดำ หรือผู้หญิงปรากฏตัว และหลังจากนั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบนโค้งแห่งนี้ แต่ความเฮี้ยนก็ไม่ได้ทุเลาลงไป โดยชาวบ้านและหน่วยงานภาครัฐ ต้องนิมนต์พระเกจิชื่อดังของภาคใต้ นั่นก็คือพระสามตา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนาทวี และเจ้าอาวาสวัดอื่นๆถึง8วัดมาร่วมทำพิธี โดยพิธีดังกล่าวได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาเที่ยงคืน เพื่อมาสวดขอร้องวิญญาณทั้งหลาย อย่าได้หาตัวตายตัวแทนอีกเลย เรื่องราวสืบเนื่องมาจากโค้งแห่งนี้ เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง และมีผู้เสียชีวิตจากจุดเกิดเหตุนี้ เพียงครั้งเดียวไปถึง 13 ศพ ต่อมาจึงมีเพิ่มอีกเรื่อยๆ ชาวบ้านจึงพากันเชื่อถึงที่มาว่าโค้งแห่งนี้ ต้องหาตัวตายอย่างแน่นอน บางคนดวงไม่ดี ก็เคยโดนผีหลอกต่างๆนานากันมาแล้ว ซึ่งหากใครถึงคาด ก็จะได้สังเวยชีวิตณจุดนั้น ทว่าอีกประเด็นที่สำคัญ คือถนนเส้นนี้จะไม่มีไฟในช่วงกลางคืน การสัญจรจะบางตาจนไม่กล้ามีใครผ่าน ความน่ากลัวระทึกขวัญจึงเพิ่มพูนขึ้น แต่ช่วงหลังได้มีการสร้างศาลพระภูมิขึ้น จึงทำให้ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้เส้นทางนี้กันอีกครั้ง และส่วนหนึ่งของการทำพิธีในครั้งนั้น ชาวบ้านก็อยากส่งดวงวิญญาณทั้งหลายจากโค้งนี้ ให้ไปผุดไปเกิด และเกิดสิริมงคล เรียกขวัญและกำลังใจของคนในพื้นที่ให้กลับคืนมา และเรื่องราวต่างๆก็ดีขึ้นตามลำดับ ไม่ค่อยพบเจออุบัติเหตุร้ายแรงเหมือนเช่นเคย สุดท้ายนี้ ไม่ว่าจะโค้งไหน หรือบนถนนแห่งใด หากผู้ขับขี่ไม่ตั้งตนบนความประมาท หมั่นเช็คสภาพยานพาหนะ และตัวคนขับก่อนเดินทางอยู่เสมอ อุบัติเหตุร้ายแรงย่อมเกิดขึ้นได้ยาก อันหนึ่งเจ้าอาวาสวัดนาทวี ได้เคยกล่าวว่า คนเราต้องตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท มีสติในการขับขี่ ไม่ดุดันหรือคึกคะนองในการขับรถ ต้องนึกถึงคนที่รอคอยอยู่ที่บ้าน ที่สำคัญ อย่าดื่มของมึนเมา อย่างไรก็ตาม ทางจันทร์เจ้าขา ก็ขอให้ผู้ใช้ถนนทุกท่านต่างมีสติและมีน้ำใจ ขอให้ใช้ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัย เพื่อไม่ให้ถนนแต่ละสาย กลายเป็นโค้งร้อยศพ เช่นเรื่องราวนี้
หากท่านชื่นชอบในการฟังเรื่องราวลี้ลับเขย่าวขวัญ หรือเรื่องประหลาด ท่านสามารถกดติดตามช่องจันทร์เจ้าขา เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องได้นะคะ ขอบคุณค่ะ